ปัจจุบันอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งในไทยอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน รายต่อปี เฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ คนต่อวัน เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของไทย โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในผู้ป่วยผู้ใหญ่อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้ประมาณครึ่งหนึ่ง ในผู้ป่วยเด็กมีโอกาสเสียชีวิตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หลังจากที่รู้ว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ รู้สึกว่าท้อแท้แล้วก็สิ้นหวัง รู้สึกอยากตายอยู่ทุกวัน
สาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเสียชีวิตก็คือในเรื่องของการติดเชื้อ การติดเชื้อหลังได้รับยาเคมีบำบัดที่ผู้ป่วยมีภูมิคุ้มกันต่ำ อีกหนึ่งสาเหตุหลักก็คือการดื้อยานะครับ หรือการไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของผู้ป่วยในที่สุด ผมจึงริเริ่มพัฒนาโครงการพัฒนาการรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วย CAR-T cell โครงการนี้คือการพัฒนาดัดแปลงให้เซลล์เม็ดเลือดขาวของผู้ป่วยหรือผู้บริจาค มีความสามารถในการจับทำลายเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในตัวผู้ป่วยได้ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นทางเลือกให้ผู้ป่วยที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาสามารถหายขาดจากโรคและมีชีวิตยืนยาวต่อไปได้ ได้รับความร่วมมือจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะวิทยาศาสตร์สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดล และหน่วยงานภายนอกอื่นๆ โครงการ CAR-T cell เริ่มดำเนินการมาประมาณเกือบ สิบ ปีครับ โดยเราแบ่งเป็น สาม ช่วงย่อยๆ ครับ ช่วงแรกนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนในเรื่องของการทดลองในหลอดทดลอง ก็ใช้เวลาอยู่หลายปีเหมือนกัน เพราะว่าเราจะต้องเริ่มจากการพัฒนาตัวโมเลกุลที่เราจะไปใส่ใน T cell และเราก็ทำการพิสูจน์ในหลอดทดลองว่าสามารถทำลายเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ในช่วงที่สอง เราวิจัยในสัตว์ทดลองนะครับ ก็คือเรามีการทำให้สัตว์ทดลองกลายเป็นมะเร็ง และเราก็รักษาด้วย CAR-T cell เพื่อพิสูจน์ว่าสัตว์ทดลองปลอดภัย สามารถรักษาเซลล์มะเร็งที่อยู่ในสัตว์ทดลองได้ หลังจากการวิจัยในสัตว์ทดลองเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดำเนินการวิจัยในระดับคลินิก ซึ่งเราดำเนินการมาอยู่แล้วประมาณ สามถึงห้า ปี ปัจจุบันเราเชิญผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวจำนวน สิบ รายเข้าร่วมการวิจัย โดยผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นผู้ป่วยที่ดื้อหรือไม่ตอบสนองต่อการรักษา ทั้งก่อนและหลังปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด
หนึ่งในผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เป็นผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันชนิดลิมฟอยด์หรือที่เรียกว่า Acute Lymphoblastic Leukemia นะคะ ซึ่งได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดทั้งหมด ห้า สูตรนะคะ แล้วก็มีการดื้อต่อยานะคะ ซึ่งผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด แต่เนื่องจากสุขภาพไม่แข็งแรง จึงได้มีการนำ CAR-T cell นะคะมาใช้ในผู้ป่วยรายนี้ค่ะ
ตอนที่ได้เคมีบำบัดแล้วไม่ตอบสนองเนี่ย รู้สึกว่าท้อแท้แล้วก็สิ้นหวัง รู้สึกอยากตาย ก็ทุกข์ทรมานจากผลข้างเคียงมาก ไม่ว่าจะเจ็บปวดตามข้อหรือว่าตามผิวหนังอะค่ะ ก็มันไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ เพราะว่าทางข้างหน้ามีแต่ความตาย
หลังจากเข้าร่วมโครงการเนี่ยผู้ป่วยจะได้รับยาเคมีบำบัดเพื่อกดภูมิต้านทานของผู้ป่วย แล้วก็ได้รับการใส่เซลล์ CAR-T นะคะที่เราไปผลิตมานะคะ ก็เฝ้าสังเกตเรื่องของภาวะแทรกซ้อนว่าผู้ป่วยมีไข้ไหม มีอาการผิดปกติทางระบบประสาทหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการตรวจเช็คตัวโรคนะคะ ซึ่งก็พบว่าไม่พบเชื้อมะเร็งเนี่ยตั้งแต่ สอง อาทิตย์นะคะ หลังจากที่ได้รับการใส่ CAR-T cell เข้าไปค่ะ ผู้ป่วยก็ได้รับการฟื้นฟูสุขภาพในโรงพยาบาลนะคะ รวมระยะเวลาที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยก็ประมาณ สาม เดือนค่ะ ณ ปัจจุบันคนไข้ได้กลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงร่วมกับมีตัวโรคที่สงบนะคะ
ผลการรักษาในผู้ป่วยทั้ง สิบ รายครับ ผู้ป่วยตอบสนองต่อการรักษาโรคมะเร็งสงบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจุบันเราติดตามผู้ป่วยทั้ง สิบ รายครับ เพื่อติดตามอาการ ติดตามการตอบสนอง และเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนจากการรักษาของเรา
คือรู้สึกว่าพอหายแล้วรู้สึกขอบคุณทีมวิจัยแทนผู้ป่วยมะเร็งโรคเลือดที่ทำให้พวกเราอยู่รอดปลอดภัยและสามารถกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวได้อีกครั้งค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะจริงๆก็ดูแลกันมาหลายปีนะคะ แล้วก็คนไข้เนี่ยสามารถที่จะรอดชีวิตกลับไปได้ มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อนะคะ
ผมยังรู้สึกภูมิใจนะครับกับตัวเองกับทีมนะครับที่เราช่วยนะครับในเรื่องของการดำเนินการวิจัยนี้มายาวนานเกือบ สิบ ปี เปิดทางเลือกใหม่นะครับให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาได้มีแนวทางการรักษาใหม่ๆ
นวัตกรรมในการรักษามะเร็งด้วยการตัดต่อยีนชิ้นนี้เป็นผลงานของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถจดสิทธิบัตรได้ทั้งในและต่างประเทศ ทั้งนี้เราได้นำงานวิจัยจากห้องปฏิบัติการไปสู่การผลิตที่ได้มาตรฐานสากลแห่งแรกในอาเซียน เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยมหิดล เรามีความมุ่งมั่นที่จะผลิตผลงานวิจัยเพื่อเพิ่มสุขภาวะที่ยั่งยืนของคนไทยอีกต่อไปครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน